สวัสดีครับรถใหม่2คันนะครับ เป็น Mazda BT 50 Pro นะครับ ปี 18 นะครับ4ประตูออโต้ นะครับ เบาะสวยกิฟนะครับ เบาะสวย นะครับหน้าปัดสวยนะครับ วิ่งน้อย นะครับ ครับเห็นไหมเบาะสวยหน้าปัดสวยนะวิ่งน้อยนะครับ ฝุ่นเฟิน ขัดสีขัดเบาะให้เรียบร้อยนะครับ เสาใสวิ้งวิ้ง นะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ เห็นไหม ใสวิ้งวิ้งเลยฮะ นี่ขัดไป รอบเดียวนะ ยังไม่ได้ขัดรอบสองเลยเดี๋ยวขัดให้อีก2รอบ จะได้ใส่วิ้งวิ้งนะครับ ข้างในสวยนะครับ ข้างในสวยนะเบาะเบอร์สวยหมดนะครับ เดี๋ยวดูดฝุ่นให้อีก2รอบ ขัดเบาะขัดนู่นนี่นั่นอีก โอ้ยใส่ออกไปใส่กิ้งนะครับ รถเดิมนะครับ ไม่มีชนไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีอุบัติเหตุ เห็นไหมครับ นี่ยังไม่ได้ขัดนะ เดี๋ยวขัดให้อีก2รอบนะครับ ให้สวยวิ้งวิ้งออกไปเลยนะ ขนาดไม่ขัดยังสวยเลยอะนะครับ 18นะครับ ทะเบียนกรุงเทพแท้นะครับ ไม่เคยไปวิ่งแช่ที่ไหนมานะครับ ไม่เคยวิ่งชายทะเลนะ รถใช้กรุงเทพนะ สวยๆกิ๊บๆนะครับ ขายอยู่ 500,000 กว่าบาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สีน้ำตาลเข้ม สวยๆเลยนะครับ วันวันนู้นมี Fortuner ด้วยนะ อีกคันหนึ่งรถเข้ามาอีกหนึ่งคันเป็น Ford นะครับ Ford Ranger 2.2 ออโต้นะครับ สีขาวสวยวิ้งวิ้งอีกคันหนึ่ง จอดคู่กันเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมจอดสวยวิ้งวิ้งสวยวิ้งวิ้ง สีขาวสวยกิ๊บเลยนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ รถเดิมๆมาทั้งคู่เลยนะ ฟอร์ดนี่ปี 13นะครับ สวยอยู่นะ ขายไม่แพง นะครับ ขายไม่แพงด้วยนะครับ รถสวยนะครับเห็นไหม สวยเบาะเปิดสวยนะสวยหมดเลยนะ เดี๋ยว จัดการให้ ฟอกภายในให้สวยๆกิ๊บๆเลยนะครับ ก่อนออกรถนะครับ ขายถูกด้วยคันนี้ขายไม่แพง ครับคันนู้นรู้สึก5กว่าคันนี้จะประมาณ4นะครับ4บวกลบ ใครคุยดีเดี๋ยวลดให้นะครับ ใครรีบใช้รีบมาจองเดี๋ยวลดให้ สีขาวด้วยนะ สีขาวนี่เขาขายกัน 400,000 กว่านะ ผมขายไม่ถึง นี่ 2.2 ออโต้นะครับ เครื่องเกียร์ดีหมดนะครับทั้งสองคัน นะครับ ใครสนใจรถ สวยๆ ไม่แพงถูกๆฟรีดาวน์นะ มาดูกันได้นะครับ Ford ด้วย BT 50 ด้วยนะครับ Mazda ด้วยนะครับ สวยทั้งคู่ สวยทั้งคู่